สวัสดีค่ะ อารามแดนฝึกฝนนะคะสำหรับเวอร์ชัน สี่จุดหก เนาะอันนี้เป็น part ที่สองแล้วนะคะ เราเรายังไม่ดูสินค้าในร้านอีกเหรอเนี่ย เรามาผิดอันจ้า <laughs> มามาคุณอันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นของห้องที่สามกับห้องที่สี่เนาะก็จะเป็นอ่าคมดาบ Ronin แล้วก็ห่าลูกศรเนี่ยนะคะสำหรับคมดาบ Ronin เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนเนาะก็เมื่อตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายเราอ่ะไม่ได้รับการปกป้องจากโล่จะได้รับความเสียหายจากตัวละครฝ่ายศัตรูบวกสองเพราะฉะนั้นอันนี้คือบังคับมีตัวโล่เนาะคุณถ้าโนเอลน่าจะได้อยู่นะหรือถ้าเป็นคุณคุณจงก็จะยิ่งดีนะคะ ทีนี้อ่าโล่อาจจะดิโอนาก็พอได้นะคุณ แล้วเมื่อตัวละครฝ่ายศัตรูพ่ายแพ้ แล้วก็ตัวละครฝ่ายของเรา ไม่ได้รับการป้องกันจากโล่ ตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดจะทำให้เกิดความเสียหายทะลวงสองหน่วย เฮ้ย อันนี้ก็ดีสิคุณ <laughs> ทีนี้เราอาจจะต้องเลือกนะคะว่าเราจะเป็นอ่าเป็นได้รับการป้องกันจากโล่เพิ่มเติม หรือว่าจะเอาอาหารไปเยอะๆ หรือตัวฮิวไปเยอะๆอะไรประมาณนี้ อาจจะต้องพึ่งพาน้องดิโอนานิดนึง คือถ้าเป็นตัวฮิวที่ที่อ่าติดธาตุให้กับตัวละครของเราเนี่ยอาจจะลำบากและ เพราะว่าอย่างคนเนี้ยเขาเวลาเขาโจมตีเป็น skill ใช่ไหมคุณ มันมีการเตรียม skill แล้วก็จะมีการโจมตีเป็นเป็นธาตุคนนี้โจมตีธาตุไหม คนนี้มีโจมตีธาตุอ้าว <laughs> ไหนโจมตีธาตุ <laughs> คนไหนนะอ๋อคนนี้โจมตีธาตุมีคนนี้กับคนนี้ คนนี้เป็นไฟ คนนั้นเป็นเป็นไฟฟ้าเนาะคุณ เพราะฉะนั้นถ้าใช้น้องซูอาจจะได้นะ แต่ว่าเออเราต้องทำให้เขาติดธาตุก่อน เพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวเราไปดูเด็กที่ใช้นะคะ อ่า ในส่วนของเด็กนะคะ เราแนะนำว่าจริงๆควรจะมีเป็นธาตุหินเนาะ แต่ทีนี้ธาตุหินมันอาจจะต้องหาคนมาช่วยตกผลึกอันนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันเบโดอาจจะต้องออกนะคะ ถ้าใครไม่มีแนะนำว่าเป็นโนเอลหรือเป็นหนิงกวงก็ได้นะคุณ จริงๆหนิงกวงก็ดีนะ เพราะเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าถ้าถ้าคุณเลือกเป็นหนิงกวงใช่ไหม มันก็จะช่วยในเรื่องของแต่มันมัน เออการตกผลึกอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคุณจงคือยังไงก็มีโล่อยู่แน่ๆนิงอาแล้วก็น้องโนเอลยังไงก็มีโล่ควรจะเป็นตัวละครที่มีโล่นะคะ หรือว่าตกผลึกแล้วคือหมายถึงตัวละครที่สามารถสร้างโล่ให้ตัวเองได้อะไรประมาณนี้เนาะหนิงกวงทีนี้อันนี้เดี๋ยวเราให้โนเอลเขายืนเนาะแล้วก็ โนเอลถ้าโนเอลเขายืนอาจจะจบโดยที่ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องถึงมือคุณจงอ่ะคุณนึกออกไหมแล้วก็เดี๋ยวติดเป็นตัวฮิวไปสักคนหนึ่งก็ได้ค่ะดิโอนาก็ได้หรือว่าเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีจากนอกสนามก็ได้นะคะ ถ้าโจมตีจากนอกสนามก็แบบทิ้ง skill ธาตุไว้ก็จะมีเตียงหลิงอะไรแบบนี้หรือว่าฟิเชลเนาะคุณ เราเอาฟิเชลไปดีกว่าไหมฟิเชลเราอยู่ไหนเนี่ย เอาเราเอาฟิเชลไปแทนละกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจงก็จะไม่ได้ใช้เนาะหอกไม่ได้ใช้ หนิงก้วงถ้าใช้อันนี้เดี๋ยวเออเราแนะนำว่าเราให้โนเอลยืนดีกว่าเนาะส่วนพวกที่ฮิลได้อะไรแบบนี้เอาออกนะคุณการ์ดเรียกเรียกหิน เรียกหิน เรียกลูกเต๋าธาตุหิน เอาไปนะคะ คุจิไร เดี๋ยวใส่ไปอีกใบหนึ่งด้วยก็น่าจะดีเนาะ แล้วก็ไปมอนเล็กคือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะ อาหารก็ก็ก็ประมาณนี้ อันนี้มีรักษาเป้าหมายหนึ่งสองหน่วย เจดแชมเบอร์ ถ้าจะให้ดีคือแบบเอาชัวร์เนาะคุณ ยัดยัดไปสองใบน่าจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาเขาไม่ค่อยขึ้น <laughs> คือบางคนแบบมันดวงมันไม่ขึ้นนะคุณ เพราะฉะนั้นก็เพื่อความชัวร์ของแต่ละคน ความชัวร์ของแต่ละคนนะไม่เท่ากันจริงไหม เดี๋ยวเอาคุจิไรไปอีกใบหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นดำเนินการด่วนก็ได้นะคะ หรือว่า skill ธาตุก็ได้เช่นกัน จั่วลูกเต๋าก็ได้นะคุณ แล้วแต่ว่าอ่าชื่นชอบอันไหนมากกว่ากัน หรือว่าจะเก็บเป็น ulti ก็ได้นะคะดำเนินการด่วนเราใส่ไปอีกหนึ่งใบเนาะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนตัวไม่เสียลูกเต๋านี่ไงชุจิไรไปอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็แคทเธอรีน จริงๆไปม่อนใหญ่อันแรกอะมันดีมากนะ <laughs> แต่แต่เนื่องจากว่าไปม่อนน่ะใช้การ์ดค่อนข้างเยอะเนาะ อันนี้ค่าไร่ ใช้ลูกเต๋าลดลงแต่ต้องเป็นต้องเป็นอาวุธหรือ artifact นะคะ ที่ใช้ค่าร่ายสามเนาะ งั้นอันนี้ใส่ไปอันหนึ่งละกันเผื่อเผื่อเผื่อได้ใช้คุณ แล้วก็ฮิลตัวละคร งั้นเราก็ฮิลแบบฮิลอันนี้ละกันฮิลตัวในสนามละกันเนาะคุณ มันมี artifact ที่มันฮิลได้นะคุณ แต่ว่าเราเราไม่เอาละกันเนาะ โอเค เลือกแล้วก็เข้าท้าทายเลยนะครับมา อาจจะต้องใช้เป็นธาตุหินเนาะคุณ แล้วทีนี้เนื่องจากว่าพอฝ่ายตรงข้ามเขาตีตีเอ่อโจมตีเราเราฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ปุ๊บใช่ปะมันก็จะนี่รักษาตัวเองหลังจากใช้ skill ธาตุ เอ๊น้องโนเอลใช้อันไหนดี เราไม่ต้องเปลี่ยนละกันเนาะอ่ะใส่ไปหมดเลยละกันคุณ แล้วทีนี้ เอ๊เราอยากให้ฟิเชลเขา ยืนเขา
あなたの運命は
มีติดธาตุไว้อันนึงละกันคุณ
すでに我が手中の糸が絡め取った。
ทีนี้ก็ ต้องให้ฟิเชลได้ใช้ skill เนาะแล้วก็น้องโนเอลก็ได้ใช้ skill ถ้าได้ใช้ทั้งคู่ก็จะดีมากนะคะ แต่เรามีลูกเต๋าอันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟิเชลเรียกนกไว้หนึ่งตัวนะคะ
断罪の名において。
เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นคุณโนเอลนะคะ โอ้โหเขาพอเราไม่มีโล่เขาจะโจมตีอย่างรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ
必ずあなたをお守りします。
เดี๋ยวเหลืออาหารไว้ให้น้องโนเอลชิ้นหนึ่งนะคะ โอ้โห เราเราจะเหลืออาหารหรือว่ายังไงดีเนี่ยอ่าอันนี้เรียกลูกเต๋าเพิ่มไปก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้สร้างโล่มาก่อนนะคะ
きれいにしませんと。
นี่แน่ หนึ่งอันนะ คุณเขาเขาแจ้งจบ turn งั้นเราฮิวตัวเองไปก่อนคุณหนึ่งนะคะ แล้วลูกเต๋าอันนี้โจมตีปกติจะรักษาตัวเอง เอ๊ งั้นก็ใส่ไปด้วยให้ให้น้องโนเอลละกันคุณ ตอนนี้เราก็จบ turn ไปก่อนเนาะ แล้วอันนี้มันจะมันจะโจมตีช่วยเราโจมตีคือประเด็นคือทีมเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีโล่ป้องกันปุ๊บใช่ปะคุณ <laughs> เพราะฉะนั้นเราเลยพยายามหาตัวละครที่มันมีโล่ป้องกันมาใช้นะคะ ส่วนฟิเชลนี่คือติดมาไว้เพื่อแบบเผื่อติดธาตุอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ ทีนี้พอมีโล่ป้องกันปุ๊บมันจะชีวิตจะค่อนข้างง่ายขึ้นแล้วคุณ อ่า งั้นเราติดตั้งการ์ดใบนี้ให้น้องไปเลยนะคะ ไหนๆคือน้องเขายืนไปเลยคุณ <laughs> มันกี่ turn ก็ได้ นี่ไงมีโล่แล้ว แล้วเดี๋ยวเรา เรา เราโจมตีปกติไปก่อนไหมอะ <laughs> โจมตีปกติไปก่อน น้องจะได้ฮิลเพื่อน เอ้ยน้องเป็นไอ้นี่ป่ะ I got your back เนี่ยคุณ <laughs> รักษาด้วย ทำทุกอย่าง เอ้าโดน overload เลยคุณ อือหือ ได้ดี เราเดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว <laughs> ใช้อันนี้เปลี่ยนแล้วกันคุณ นี่แน่ ไม่ยอมเสียหรอก เดี๋ยวเราไม่ได้เล่นก่อนนะคุณ <laughs> แหมแหมเราจะพยายามเอาเป็นลูกเต๋าที่ให้ทั้งฟิเชลและหนิงกวงนะคะ โอเค อันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววานารานาลงไปก่อน เผื่อได้ใช้คุณ แล้วก็อันนี้ลงไปค่ะ ใช้สิคะ เสร็จแล้วก็คนนี้ใช้หนึ่งอันจะเปลี่ยนเป็นตัวละครถัดไป ซึ่งก็คือหนิงกวงเนาะ เดี๋ยวให้หนิงกวงเขามายืนนิดนึงนะคุณ วากาตะ
やるわね。
อันนี้ก็เลยโดนไปอย่างรุนแรง เนื่องจากไม่มีโล่เนาะคุณไป
取るに足らないわ。
สร้าง สร้างโล่หน่อย <laughs> สร้างโล่อ่ะ นี่แน่ ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนตัวละคร เขายังเหลือนะคุณ หมายถึงเหลือ เหลือนี่ จริงๆเราอยากเปลี่ยนเป็นคุณโนเอลมากเลยอะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคุณโนเอลเราได้โล่ด้วยไหม <laughs> อันนี้คือตกผลึกมามีโล่ป้องกัน อันนี้คือ เอ่อ โอเค เราเปลี่ยนเป็นคุณโนเอลมาก่อนละกัน
必ずあなたをお守りします。
น่าจะไม่โดน overload นะคุณ <laughs> อย่า overload เราเลย นี่ไง เราติดโล่ไว้แล้ว แล้วก็ อ่า เดี๋ยวคุณโนเอลรอบหน้า ulti งั้นรอบนี้กินไปก่อนคุณไป กิน <laughs> แล้วเราก็จบ turn จริงๆเราเก็บลูกเต๋าไว้รอบหน้าได้เนี่ย มีวานารานาเนาะ คืออันเนี้ยวานารานามันเก็บ เก็บได้สองลูกนะคุณ ใครที่คิดว่าอยากจะเก็บเยอะๆมันไม่มี <laughs> มาคุณโนเอล เดี๋ยวคุณโนเอลยืนให้หน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องการลูกเต๋านะคะ ถ้าโนเอลไม่มีโล่อาจจะเศร้าๆเนาะคุณ โอ้โห เอาเป็นว่าตอนนี้ ulti ulti ไปก่อนหนึ่งนะคุณ
メイドの礼儀に気をつけます。
นี่แน่ ตอนนี้ยังมีโล่อยู่เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นได้ <laughs> เพราะฉะนั้นได้ได้อยู่คุณ อุ้ยนี่ไงเรามีโล่อยู่หนึ่งอัน เราก็ เราก็ย่อยสักอันหนึ่งอ้าวเราลืมใส่อันนั้นหรอไม่เป็นไรคุณมันมัน มันได้เช่นกันฮิวตัวเองมาหนึ่งนี่ไง โป๊ะไปหนึ่งนะคะ ฮิวหนึ่ง เขาอ้าวเขาแจ้งจบ turn นะคุณ <laughs> งั้นเราใส่อันนี้ลูกเต๋ามันไม่เหมือนกัน skill ท่าจะรักษาตัวเอง เอ ใครดี เก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ลูกเต๋าให้วนาลนาเก็บแล้วกันคุณ <laughs> โอ้ยมัวแต่แบบจะใช้ลูกเต๋าตรงไหนดี เอาพอคุณมาใช้มาตอนนี้ เอาย่อยสิคะ รอทำไม เราจะเดี๋ยวให้น้องโนเอลเรียกโล่ออกมาเนาะ โนเอล อันนี้อาจจะนานนิดนึงนะคุณ นิดแบบ <laughs> นี่ไงวนาลนาเขาเก็บให้ อันนี้เราฟาดไปเลยไหมคุณ หรือว่าเราจะเรียกโล่ก่อน อ่ะเราฟาดไปก่อนหนึ่ง ฟาดไปก่อนดีกว่าคุณ ฉันใช้ลูกเต๋าน้อย <laughs> นี่แน่ ทีนี้ก็ ฟาด ฟาดอย่างต่อเนื่องไหมล่ะ น้องยังฮิวอยู่ เพราะท่าไม้ตายมา อันนี้ฟาดไปก่อนอีกหนึ่งไป เรายังมีโล่อยู่ ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยคุณ <laughs> ใครไม่มีอโนเอลมานะคะ <laughs> หนิงกวงก็ได้คุณ เราว่าหนิงกวงน่าจะ น่าจะยืนได้ดีนะ อ่ะโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเนาะ มัน มันน้องใช้เท่าไหร่ อ๋อ น้องใช้สี่ โอเค <laughs> งั้นก็ฟาดไปเลย
騎士の風格に気をつけます。
<laughs> เราจะรออะไรล่ะ พิน ชนะแล้วครับ คุณทีนี้เราชนะแล้ว เราก็ไปที่ส่วนของห้องที่สองกันนะคะ ไปเก็บรางวัลกันก่อนคุณ ไปไปไป เก็บ มันกดเก็บไม่ยาก สำหรับห้องที่สองคือเรื่อง อ่า เป็นเรื่องหาลูกศร อันนี้ก็เทิร์นหนึ่งเริ่มต้นจะได้รับธาตุสารพัดประโยชน์พระอะไรนะ ได้รับลูกเต๋าเป็นสารพัดประโยชน์สี่ลูกเนาะคุณ เราก็จะใช้ใช้ได้มากขึ้นเนาะ แล้วหลังจากที่ฝ่ายศัตรูถูกกำจัดหรือตัวละครฝ่ายเราใช้ท่าไม้ตาย ก็จะได้ลูกเต๋าเพิ่มอีกสามลูก โอ้ยมันเน้น กำจัดเร็ว <laughs> กำจัดเร็ว แล้วก็เมื่อดำเนินการในครั้งนี้สิ้นสุดลง ก็จะสามารถดำเนินการต่อได้อีกหนึ่งครั้งฮะก็คือถ้าศัตรูถูกกำจัด แต่ทีนี้ศัตรูของเรามันไม่มีติดธาตุเลยใช่ไหมคุณ อันนี้คือ คือมีแต่ skill ติดตัวว่าเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเนาะ แรกเริ่มจะได้รับสถานะ อ๋อ มีแต่สร้างสถานะเนาะคุณ ตัวนี้ก็ไม่มีติดธาตุ เพราะฉะนั้นน้องซูอาจจะต้องเก็บนะคะ <laughs> น้องซูคงต้องเก็บคุณ ก็มี เอ่อ ถ้าไม้ตายหรือฝ่ายศัตรูได้ ได้แบบพ่ายแพ้เนาะ การเปลี่ยนตัวละครดำเนินการด่วนจะเป็นดำเนินการด่วนไม่ใช่ดำเนินการต่อสู้ อ๋อ อ๋อเปลี่ยนตัวละครของเราจะเป็นดำเนินการด่วนเพราะฉะนั้นการ์ดที่เป็นดำเนินการด่วนก็ไม่ต้องใช้เนาะคุณแล้วถ้าฝ่ายเราโจมตีพุ่งลงจากอากาศจะสร้างความเสียหายเป็นบวกสอง เงื่อนไขพ่ายแพ้พิเศษคือเมื่อ turn หนึ่งสิ้นสุดลงแล้วกำจัดศัตรูไม่ได้ทั้งหมดเราจะแพ้โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปจัด deck ใหม่ก่อนเนาะคุณจากการที่เล่นนะคะเราแนะนำว่าน่าจะต้องมีน้องคลีกับน้องซูเนี่ยโอเคนะคะแล้วอาจจะใช้ตัวธาตุไฟไปด้วยอันนึงเนาะที่สำคัญก็คือเราควรมีการ์ดที่มันเรียกลูกเต๋าได้อันนี้เออันนี้อาจจะใช้ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช้ก็ได้อันนี้ไม่ได้ใช้หรอกคุณเพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปนะคะเป็นการ์ดเรียกลูกเต๋าธาตุธาตุไฟมาก็ได้นะคะแล้วก็การ์ดที่มันเสริม damage ใส่เข้ามาเลยคุณอันที่เป็นท่าไม้ตายอันที่เป็นเออ เออันเนี้ยที่ต้องใช้ในแต่ละ turn อาจจะไม่ได้ใช้เนาะนี้พวกนี้เอาไปพวกที่อาหารที่เสริม damage ถ้าใส่มาได้ก็โอเคนะคุณแบบอันนี้หรือโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายบวกหนึ่งอันนี้ก็โอเคนะแต่มันการ์ดมันเต็ม <laughs> โล่อาจจะอาจจะไม่ได้ใช้นะคุณเพราะฉะนั้นขออนุญาตเอาออกเนาะถ้าไม้ตายแทบจะไม่ได้ใช้เลยคุณ เพราะว่าเราเราต้องหาพยายามหาของที่ใช้ลูกเต๋าให้น้อยลงที่สุดนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเราต้อง save ลูกเต๋าไว้ลูกเต๋าที่เหลืออาจจะเออการ์ดที่เหลือคงต้องเอาไป ไปย่อยอ่ะคุณนึกออกใช่ไหมอันนี้โจมตีปกติของครั้งต่อไปจะใช้ธาตุไร้สีน้อยลงอ่าอาหารถ้าถ้ามันเยอะเกินไปคุณก็ไม่ต้อง <laughs> อันนี้ละกันอ่ะไร้สีน้อยลงหนึ่งลูกโอเคเด็กประมาณนี้นะคะตัวยืนก็จะเป็นน้องคลีกับน้องซูเนี่ยแหละคุณไป เรามีไปสลับตำแหน่งน้องคลีน้องซูนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ง่ายขึ้นหน่อยเนาะอ่าเออันนี้อาหารอันนี้โจมตีปกติรักษาตัวเองงั้นอันนี้อันนี้เปลี่ยนไปละกันเนาะคุณกระเป๋าอาหารไม่แทบจะไม่ต้องใช้เลยคุณเพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปก่อนเผื่อได้การ์ดที่มันดีขึ้น <laughs> อาหารมาอีกแล้วเหรอเอามาย่อยละกันคุณโอเคเราเริ่มที่เอาน้องคลีมานะคะ
クレ
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องคลีเขา
参上。
skill ธาตุไปก่อนหนึ่งนะเปลี่ยนลูกเต๋าไปเลยคุณ เดี๋ยวเราจะได้รับลูกเต๋ามาเพิ่มอีกสี่อันนะคะแล้วที่เหลือคือเราสามารถย่อยๆๆอะไรการ์ดพวกนี้ย่อยไปให้หมดได้เลยการ์ดน่ะไม่ต้องใช้หรอกเนาะโจมตีปกติสร้างความเสียหายบวกหนึ่งนะคะแต่อันนี้โจมตีปกติใช้ธาตุไร้สีน้อยลงต้องต้องเราต้องเลือกคุณเริ่มมาเปิดให้น้องคลีเขา skill ธาตุไปก่อนเนาะแล้วทีนี้เราก็จะได้รับลูกเต๋าเพิ่มนะคะ อันแรก ถัดไปเดี๋ยวให้น้องคลีเขาอ่าโจมตีปกติไหม ถ้าน้องคลีใช้อันนี้ อ่าน้องน้องใช้โจมตีปกติไปก่อนค่ะ นี่เลยติดไปหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราสลับไปที่ถ้าสลับได้ก็สลับไปน้องซูเนาะคุณเขาจะได้กระจายไปตัวนี้นะ มาเดี๋ยวให้น้องซูเขาสลับมาก่อนคุณ
力になれるように。
แล้วเราเป็นเนื่องจากพอสลับตัวปุ๊บมันเป็นดำเนินการด่วน เพราะฉะนั้นเรานี่เลยกระจายไปหนึ่งนะคะ
安全距離確認。
ทีนี้พอเขาเปลี่ยนตัวละครมาเรียบร้อยอ้าวเขา skill ธาตุใส่เราเฉย <laughs> แล้วก็ skill ธาตุไปนี่ไง
吸引テスト開始。
นี่แน่ พอ skill ธาตุปุ๊บมันเกิดการกระจายมีคนโดนละลายไปสองคนนะคะ เรียบร้อยไปสองก็จะได้รับลูกเต๋ามาเพิ่มนิดนึงนะ แล้วก็มีตัวละครมาเพิ่มเนาะคุณ เรา เอ่อ จริงๆเรา ulti ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว เอ เราสลับไปที่น้องคลีก่อนคุณ ทีนี้เราเป็นเราดำเนินการด่วนนะตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นอ่าให้น้องคลีเขาติด ติดติดติด น้องคลีโจมตีปกติ น้องคลีเขาไม่ได้โจมตีปกติไง อันนี้โจมตีปกติ <laughs> น้องคลีโจมตีปกติไปก่อนไหม โจมตีปกติใช้ธาตุไร้สีน้อยลงหนึ่งลูก งั้นอันนี้ละกัน หรือว่าจะโจมตีปกติแล้วสร้างความเสียหายบวกหนึ่งก็ได้นะคุณ บวกหนึ่งก็จะเป็นสี่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเดี๋ยวสลับให้น้องซูเขากระจายก็ได้ แล้วแต่เนาะ งั้นโจมตีปกติได้รับความเสียหายเพิ่มละกันนะคุณ แล้วก็อันนี้ติดธาตุไปก่อนหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นน้องซูมา เราโจมตีปกติ <laughs> โอเค เราเปลี่ยนเป็นน้องซูมาเลยนะคุณ อันนี้ใช้เทคนิคในการโยกหลบนิดนึงนะ น้องซู น้องซูกระจาย อ่า
なな号式モジュール。
อ่ะน้องซูใช้ท่าไม้ตายไปก่อนคุณ อันนี้กระจายมาหนึ่งเนาะ แล้วเราจะได้รับลูกเต๋าเพิ่ม มีคนขิดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้ลูกเต๋าเพิ่มมาอีกเนาะ แล้วทีนี้อันนี้ อันนี้เดี๋ยวมีคนขิดนะคะ ให้น้องซูใช้อันนี้โจมตีปกติใช้ธาตุไร้สีน้อยลงเนาะคุณ เนื่องจากมันมันไม่เสียลูกเต๋า <laughs> ลดการใช้ลูกเต๋าให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้ได้ลูกเต๋ามาเพิ่มเนาะ ก็จริงๆอยากได้ให้ overload เขานะ อันนี้ต้องใช้มันจะพอไหมเนี่ยคุณ น่าจะพอเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งให้ ulti นะคะ
安全距離確認。
อีกรอบหนึ่งเรา ulti <laughs> จะได้มีลูกเต๋ามาใช้ให้พอเนาะ แต่ตอนนี้เรามีสต็อกอยู่นะคะ มาคุณ
超拡散形態。
ulti มาก่อนนะคะ เราจะได้รับลูกเต๋ามาเพิ่มเนาะ แล้วได้รับลูกเต๋ามาเพิ่ม แล้วทีนี้เราก็ใช้ เราพยายาม <laughs> เราอยากจะอยากเพิ่มอันเนี้ย แหม แต่สองคนเนี้ยคืออิ่มมาหมดแล้วไงคุณ แล้วเดี๋ยวมันเสีย เพราะฉะนั้นเราเอาอันนี้โจมตีไปก่อนหนึ่งนะคะ
安全距離確
ทีนี้ ถ้าตอนเนี้ยถ้าคุณไม่มีการ์ดลูกเต๋าเนี้ยเศร้าแล้วนะ <laughs> อันเนี้ยคือเรามีไง เพราะฉะนั้นเราเอาการ์ดมาเพิ่มหนึ่งใบเนาะ แล้วก็ถ้าโจมตีปกติมันจะได้แค่หนึ่ง เราเรายังไม่โจมตีค่ะ เราย่อยเนาะคุณ แล้วก็เป็นโจมตี skill ธาตุนะคะ <laughs> จะได้จะได้แบบขีดไปนี่ไงล่ะเรียบร้อย
ろくさんゼロはち式ユニット。
แหมวิธีโยกหลบ <laughs> ถ้าโยกหลบบ่อยๆก็เสียลูกเต๋าเนาะคุณ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ มาคุณมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี้ <laughs> สู้กี่รอบแหม แหมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอารามแดนฝึกฝนก็ขออภัยที่ลงช้านิดนึงนะ เนื่องจากว่าเออทำค่อยๆทยอยทำนะคะ มันมีมีอย่างอื่นมาแทรกหลายเรื่องเหลือเกิน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันนี้อะไรอ่ะเอาสัปดาห์ละฝีมือเอาโกโลมาเหรอ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ